พี่บอกบีแล้วว่าให้มาแต่เช้า
แล้วใครมาสายใครตื่นสายอย่าให้รู้
พี่เองก็ได้ <laughs> โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
จังหวัดมุกดาหารพี่ยุทธนะครับ
มุกดา หา ร น้องบีค่ะ
มามุกดาหารแล้วตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นอยู่เพราะว่าจะได้กิน วันนี้นะคะเราไม่ได้มีแค่2คนถึงแม้ว่าจะเป็นคลิปแรกที่ทุกคนเห็นว่าเราอยู่กัน2คนก็ตามแต่คลิปนี้พออยู่กัน2คนปุ๊บอยากจะมีแขกรับเชิญเข้ามาเลย
ยังไงครับ ทันที
วันนี้เรามีแขกรับเชิญให้น้องเชิญตัวเองเข้ามาเลยดีกว่า
มาเลยครับ
สวัสดีครับณเดียวพงศธรระเบียบวาทศิลป์ครับ
โอ้ย
พระเอกหมอลำของเราวันนี้
เคยดูเขาไหม
ไม่เคย
แล้วเชิญเขามาทำไม
แล้วทำเหมือนรู้
เออ
เขาเรียกว่าดึงยอด engage หน้าตาเราอ่ะอาจจะดึงไม่ไหวแล้วตอนนี้เราต้องเรียกกำลังเสริมเรียกกำลัง
บรรดา FC ทั้งหลายจะต้องมากดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วนะ
ครับผม ใช่ ครับ
ใช่แล้วเพราะน้องเดียวจะอยู่กับเราทั้งทริปเลย
ทั้งคลิปเลยโอเค
ทริปนี้ไม่ได้เอามาหลอกแค่ตอนเปิดแล้วไปเลยอยู่กับเราทั้งทริปวันนี้ไม่หลอกแน่นอน
วันนี้ทริปของเราจะเป็นทริปชมวิวชิลร้านกาแฟ
ใช่แล้วค่ะหนูเนี่ยจะพาทุกคนนะคะไปชิมร้านกาแฟเด็ดๆในมุกดาหารรู้ได้ไงเป็นคนมุกดาหารเหรอคนกรุงเทพแต่ว่า search Google มาหนู search Google มาจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนค่ะ
จ้า
เดี๋ยวครับพี่บีบี ก่อนมาเนี่ยผมก็ search มาเหมือนกันก็พอดีเป็นคนที่ชอบนั่งคาเฟ่เที่ยวคาเฟ่อยู่แล้วเห็นคาเฟ่หนึ่งมันมีอย่างเงี้ย
อะไร
อะไรอะกง
ผมจำไม่ได้
ลูกคาง
จัก กงจักกงกำกง
เห็นกงจักเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
เกวียน
ดอกบัว
อะไรนะ
กังหัน
เออกังหัน
มุกดาหารนะคะมีคาเฟ่กังหันสวยๆเป็นลานกว้างๆทุกคนจะได้รับวิวดีๆแน่นอน
ครับ
อ่าฮะ
รวมถึงมีอีกที่หนึ่งค่ะที่จะพาทุกคนไปเนาะเพราะว่ามีวัดแลนด์มาร์คนะคะของจังหวัดมุกดาหารค่ะวัดภูมโนรมค่ะ
ไปไหน อือหือ
ครับผม
ซึ่งคาเฟ่วันนี้เนี่ยหนูคัดเลือกมาอย่างดีเลยอยู่ใกล้กันมากกินกาแฟชมวิวสวยๆได้เลยรับรองทุกคนต้องถูกใจมากในทริปนี้
แต่ว่าตอนนี้พี่หิวละ
แล้วใครมาช้าล่ะ
พี่จะพาไปทานข้าวเช้าเช้าได้ไหม
ข้าวจ้ะร้านอาหารเช้าแต่ตอนนี้กี่โมงจะเที่ยงแล้วนะคะเพราะว่ามีคนมาสายค่ะ
เที่ยงแล้ว
ใครมาสายครับ
เป็นคนที่ใส่แว่นดำยืนทางซ้ายสุดอันนี้เป็นคำใบ้ชื่อย่อคุณวีรยุทธ์อันนี้ย่อแล้วจะไม่มีใครรู้แน่ว่าหมายถึงใคร
ไม่มี ไม่มี โอเคเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่ร้านโจ๊กน้องจูเป็นร้านอาหารขึ้นชื่อของที่นี่นะครับเป็นอาหารเช้าเผื่อว่าคนที่มาแล้วตื่นเช้าไม่ได้ตื่นสายแบบผม
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ยอมรับละ โอเคไหมหิวไหมอ่ะหิวไหมอ่ะ
โอเค เรียกว่าหิ้วท้องมาถึงคนตรงเวลาอย่างเราต้องหิ้วท้องหิว
ใช่
รู้สึกกดดันถ้าหิวแล้วเราไปเลยไหม
ไปกันเลยค่ะ
โอเค
ไป
เลยครับ
มาแล้วครับถึงร้านโจ๊กน้องจูแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ในเวลาเกือบบ่ายแล้ว
ซึ่งจะบอกไว้เลยว่าเมนูหลายเมนูก็คือหมดไปแล้ววันนี้เป็นโจ๊กน้องจูที่ไม่มีโจ๊กนะคะเราเลยตัดสินใจกันว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมากินอีกรอบ
มาอีกรอบหนึ่ง
โอเค
กินทั้งมื้อเช้ามื้อเที่ยง
ใช่
แต่วันนี้เดี๋ยวเราสั่งอาหารกันก่อนเนาะ
เอาเท่าที่มีก่อนเพราะเราหิวแล้วนะคะ
สั่งอาหารเลยครับ แต่นี่สั่งแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอุ้ย วันนี้เจ้าของร้านบริการเองไหมครับเนี่ย
บริการเองค่ะ มาเองเลยค่ะ พอดีมาเวลานี้ลูกค้ายังไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่เลยได้ออกมาเจอลูกค้าโอเค
เวลานี้คือใกล้บ่ายแล้ว
ใกล้บ่ายแล้วไม่หมายถึงจะปิดแล้ว
ใกล้บ่ายแล้วค่ะใกล้บ่ายใช่ แต่ก็ยังมีลูกค้ามาเรื่อยๆค่ะ ใช
แส่ดงว่าร้านนี้กินได้ถึงบ่ายสองเลยครับ
โอเค ก็ถ้าเลทได้ค่ะบ่ายสองกว่าๆก็ได้ค่ะ เพราะว่าเรามีรอบเย็นด้วยครับโอ
อ๋อ โอ
อ๋อ
เค แต่ว่ารอบเย็นเราเริ่ม3
้
โมงครึ่งถึง2 ทุ่มว่าวันนี้สายเราอาจจะมีบางอย่างที่เราหมดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับแล้ว
ได้ครับ
มีเมนูอะไรแนะนำบ้างครับ
โอเค ตอนนี้ที่ร้านนะคะ ก็จะเป็นต้มเลือดหมูข้าวเปล่า
อ่า
โจ๊กหมูแล้วก็ก๋วยจั๊บทรงเครื่องเป็นน้ำข้นนะคะ น้ำดำแล้วก็มีข้าวเปียกเส้นเวียดนาม ใช่ครับ แล้วก็ไข่กระทะกับขนมปัง โอเคค่ะ
บีทานอะไร
ไข่กระทะกับขนมปังค่ะเด็กอ้วนชอบกินขนมปัง
โอเค ไข่กระทะขนมปังนะคะ
ผมเอาก๋วยจั๊บน้ำข้นครับ
ได้ครับ ไข่กระทะ
อ่า
เอาค่ะดารา
ปัง
อยากลองก๋วยจั๊บน้ำข้นเหมือนกัน
จับ โอเค เหมือนกันนะคร
มันล่อคนัอื่นไม่คิดอะไรใหม่เลย
บ โอเคครับ
จริงๆคัดไปแล้วนะคะแต่ว่ามันอร่อยมากตัวขนมปังอ่ะแบบเพิ่งอบมาร้อนๆมันนุ่มมากทุกคนแล้วตัวซอสอะอร่อยมาก
เอาอีก ไปต่อ
แล้วไส้หมูอะทุกคนค่ะมันจะเป็นหมูสับรวมกับมันหมู texture มันเลิศมากถ้ามาคือต้องสั่งหนู
อืม อืม
recommend เลยตัวซอสคืออร่อยมากแล้วก็ตัวมันหมูคือเข้ากับขนมปังมากคือแบบมันดีอะ
อืม
สภาพกัดมันแย่นิดนึงนะ
จัดไป หนึ่งคำอือหือ <laughs> ล่วงล่วง
ก๋วยจั๊บน้ำข้นครับผมที่เด็ดสุดๆน้ำซุปหวานมากไม่ใช่หวานน้ำตาลนะครับ เป็นหวานแบบ หวานอะไรล่ะ หวาน
ลูกกระดูก
หวานซุปกระดูกผมกินไม่ออกเพราะมันอร่อยแบบอร่อยจนสมองไม่แล่นแล้วตอนนี้จริงๆนะครับไม่ใช่หิวด้วยมันหวานแบบ มันข้นจริงอ่ะสมชื่อก๋วยจั๊บน้ำข้น
มา ขอตัวกินนะครับขอตัวกินแล้วนะครับผมไม่มีชิม
จริงๆข้าวหน้าไก่ตุ๋นไม่ใช่ของเรานะคะแต่ว่าเป็นของตากล้องแต่ว่ามันน่ากินมากเหมือนก็เลยจะมาชิมให้ทุกคนดูค่ะ นี่มันน่ากินมากทุกคนดูน้ำดูความสีของน้ำนะคะ
มันตีลังกาออกใช่ไหม
นี่ทุกคน โอ้ยแล้วเราก็เลือกส่วนหนังด้วยเพราะว่าเราเป็นคนแรกที่ได้กินนะคะมา เราเคี่ยผักลงนะคะนี่ เอาน้ำราดนะคะนี่ นี่อย่างนี้ค่ะ
อันนี้ข้าวเปียกเส้นนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
มาค่ะคำโตๆค่ะ
ผักร้อนชั่วโมง
อร่ ร่อยอ่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวมากินอีกค่ะ เพราะพรุ่งนี้จะมาซ้ำร้านนี้อีก
กลับโตได้แล้ว
มาลอง ไปก่อนนะคะ
โอเคครับตอนนี้เราถึงร้านกาแฟ
พอใจค่ะ
<laughs> พี่นึกชื่อไม่ออก
ร้านพอใจค่ะอยู่ก่อนถึงอยู่ตรงทางขึ้นไปวัดภูมโนรมเนี่ยแหละค่ะ
อ่า
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็เป็นร้านกาแฟที่ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นแม้ว่าแดดมันจะแยงตาเรามากก็ตามแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาภาพบรรยากาศให้ดูว่ามันญี่ปุ่นมากจริงๆมันญี่ปุ่นมากแล้วแต่ว่าแดดมันอาทิตย์อุทัยไงมันแยงเลยตอนนี้มันแยงอย่างหนักเลย
จริงๆครับ
นะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นร้านที่ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะมีน่าจะเช่าชุดกิโมโนมาถ่ายด้วยได้
จ้ะ เหรอ
ใช่แต่วันนี้เรา
พี่คงขออนุญาต
ขออนุญาตไม่ไหวเพราะ <laughs> มันร้อนมาก
เออ
นะคะแนะนำว่าถ้ามาหน้าหนาวได้เช่าชุดกิโมโนก็น่าจะเป็นบรรยากาศที่ดีคือวันเนี้ยทริปเนี้ยเรามาผิดเวลาหมดข้าวเช้าไปเที่ยง ญี่ปุ่นมาหน้าร้อน
ตอนนี้ควรเป็นเวลานอนกลางวันเนาะ
ใช่แต่เราออกมาเพราะเรากลัวมาไม่ทันค่ะเพราะว่าเราจะขึ้นไปที่
อ่า
พระใหญ่
ใช่ด้วย
แล้วก็ พญานาค
อืม
ที่เป็นอันซีน
ใช่เดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟสั่งขนมมานะคะแล้วก็ชมวิวสวยๆกันค่ะ
อืม ครับ ครับ คือก่อนที่เราจะขึ้นมาน้องบีบอกว่าเดี๋ยวนี้เรามาสั่งกาแฟสักแก้วหนึ่ง
ใช่แล้วก็เค้กสักชิ้นหนึ่ง
แล้วก็เค้กอีกสักชิ้นหนึ่งปรากฏว่ายังไง
ตามประสงค์
ได้ตามประสงค์นะ
ใช่ครับ
เหลือแก้วหนึ่งเค้กก็ไม่ได้เป็นพานาคอตต้าแทน
น้ำแข็งหมด
ถือซะว่าเราจ่ายค่าวิวอ่ะขึ้นมาดูวิวถือว่าเพราะว่ายังไงเราขึ้นมาภูมิอารมณ์ก็ถือว่ามาพักตรงนี้สักหน่อยนะจะได้ไม่เมารถพักเมารถหน่อย
เค อ่า เออ เป็นไงนะเดียวขึ้นมา
ก็เวียนหัวครับ
<laughs> จริงๆไม่ได้เวียนขนาดนั้นมันก็โอเคอยู่พอมาได้
ใช่ ใช่
แต่ทางดีนะคะแต่เราไม่โกหกคนดูไงคือถ้าใครเมารถมันก็คือภูแหละค่ะทุกคนทางขึ้นเขา
สบายๆใช่
ใช่
อ่า
เนาะแต่ว่าถ้าเทียบกับโค้งอื่นๆมันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้น
มีโค้งนิดนึง แต่ก็ไม่ได้สูงมาก
อืม
ใช่ทางก็ดีค่ะ
ใช่
แต่ว่ามองจากจุดนี้ก็จะเห็นแม่น้ำโขงนะครับที่ขั้นระหว่างมุกดาหารกับสปป.ลาวคือแขวงสะหวันนะเขต
สวรรณเขต
มองเห็นวิวสวยงาม
ครับ
ไปะชิมขนมกัน
หวานมันอร่อยกลมกล่อมครับ
อืม
สมชื่อพอใจคาเฟ่
กินแล้วพอใจ
กินแล้วพอใจนะครับกับวิว หลักล้านนะครับ
เป็น ไงบี
อร่อย
อร่อย
<laughs> อร่อยเนื้อพานาคอตต้าข้างล่างอ่ะนุ่มมากแล้วก็รสชาตินมอ่ะโอเคเลยค่ะแบบกินแล้วมันเป็นรสชาติสะอาดสะอาดที่กินแล้วสดชื่นดีเบอร์รี่ข้างบนก็เป็นเปรี้ยวอมหวานอร่อยมาก
อ่า ครับ อ่ะรีบกินเร็ว
เสร็จแล้วเราไปไหนต่อครับพี่
ไปยากเดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระที่ด้านบนก่อนจะบอกว่าพระใหญ่ที่เนี่ยใหญ่มาก
ครับ
สูงจากฐานถึงเศียรเนี่ย84 เมตรเลย
โอ้โห
ป่ะ
ไปเลย
นี่จากร้านกาแฟ ขึ้นไปข้างบนแป๊บเดียวบี
เดินจริงเหรอ
จริง เดินขึ้นไปแป๊บเดียวครับเพราะว่าที่เนี่ยปกติคือห้ามเอารถขึ้นมาเลยนะ ทุกคนจะต้องนั่งรถสองแถวขึ้นมา
ใช่ค่ะ สองแถว
จอดรถไว้ที่จุดจอดแล้วก็ใครจะเดินเที่ยวชมตรงไหนก็ต้องเดินนะวันนี้เราจะเดินนะบี
ใช่ โอ้ my god ทางใกล้นิดเดียวทำหันไปมองพระใหญ่ไม่รู้ว่าเห็นพระเพราะว่ามันใหญ่หรือว่าเพราะว่าเรา
โอเค เดี๋ยวพี่ยังไม่เฉลยพี่ยังไม่เฉลยว่าข้างในอ่ะจะขึ้นไปถึงพระใหญ่ได้อย่างไร
เบลอ
เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันค่ะหนูก็ดูครั้งแรกหนูก็โดนหลอกตลอดอะไปไหนอะหลอกให้เดินบอกไกลนิดเดียวโดนตลอด
จะบอกว่าพระใหญ่เนี่ยก็ ยังสร้างต่ออยู่นะครับยังสร้างไม่เสร็จเพราะว่าด้านในอาคารคือด้านในองค์พระมีอาคารด้วยนี่เริ่มเฉลยออกมานิดนึงละอุ้ย
อ๋อ
ขาสั่น รู้สึกมันแก่จริง นะครับก็จะมีการสร้างนะครับเพื่อบูรณะด้านในให้มีความสวยงามสามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับเดี๋ยวค่อยขึ้นไปดู
ดีเลยค่ะ
ครับไป ไม่เหนื่อยเลย นี่คือเจดีย์ องค์แรกนะครับเป็นเจดีย์ย่อมุม8
สี1 ล้าน subscribe
เรายกมือไหว้แล้วก็ยกมือไหว้
1 ล้าน subscribe มาแน่
1 ไลค์ subscribe วันนี้นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะหนูเดินขึ้นมาเหนื่อยมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ไป สาธุ เราจะเดินขึ้นไปข้างบนต่อนะครับ
สองสาม
ที่สุดแล้วเราก็เดินทางมาถึงบริเวณด้านบนสุดนะครับของพระใหญ่ภูมิมโนรมนะครับอันนี้เป็นชื่อเล่นของท่านนะ
ค่ะ
ครับพระที่นี่นะครับอย่างที่บอกสูงตั้งแต่ฐานที่เราขึ้นมาไปจนถึงเศียรขององค์พระนะครับ84 เมตรก็สร้างขึ้นเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่
สูงมาก
9 ครบ 84 พรรษานะครับก็สร้างมา ตั้งแต่ปีประมาณ 53 54 ตอนพี่อยู่ที่นี่แล้วก็พระที่นี่ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าก็จะทาสีขาวมุกนะครับเพราะว่าเป็นชื่อของจังหวัด
มุกดาหาร
มุกดาหาร
นะครับแล้วก็จุดไฮไลท์ของที่นี่ก็คือจุดชมวิวแบบ 360 องศารอบองค์พระเลยนะครับก็จะเห็นวิวมุกดาหารทั้งเมืองนะครับแล้วก็เห็นแขวงสะหวันนะเขตเห็นริมฝั่งแม่น้ำโขงแล้วก็จุดไฮไลท์จุดหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะเดินขึ้นบันไดแล้วก็เอาหน้าผากของเราเนี่ยนะครับไปสัมผัสกับ พระหัตถ์ของพระพุทธเจ้านะครับก็คือพระองค์นี้นะครับก็เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมบริเวณรอบๆด้านในกันนะ
ค่ะ
ไป โหนี่ขึ้นมาเห็นไหมฮะความยิ่งใหญ่อลังการของวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมพระพุทธ
สุดยอดครับ
จริงๆที่เห็นเราบ่นๆกันว่าเราเดินขึ้นมาจะเหนื่อยมากจริงๆหนูแค่โดนหลอกเฉยๆนะคะคนอื่นขึ้นลิฟต์มาได้มันขึ้นลิฟต์มาได้แป๊บเดียวนะคะเราก็จะได้รับชมวิว
รูปองค์ใหญ่ มีลิฟต์
ใช่
สวยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่เห็นข้างล่างที่มันร้อนก็เพราะว่าเรามาช่วงบ่ายแต่พอขึ้นมาข้างบนนะครับมีลิฟต์นะครับเราไม่ได้เหนื่อยเลยแล้วก็
อืม อืม
มาตรงนี้
ครับ
มี ลมเย็นมากนะครับผมอากาศดีแล้วก็ได้ขอพรพระประธานรูปใหญ่ด้วย
อืม อืม
พี่ยุทธครับ
ครับ
จุดสำคัญที่ผมอยากมาวันนี้เลย
อืม
คือพญานาค
ตรงนี้ยังไม่สำคัญอีกเหรอ
มีสำคัญกว่านี้
ไม่สำคัญกว่านี้
คือมีสำคัญกว่านี้คือเราสายมูไง
โอ้สายมูเอาให้เต็มที่ไหว้พระแล้วต้องไหว้พญานาคด้วย
สายมูไง ต้องเต็มที่ใช่แล้วครับใช่
ด้านล่างเลยครับองค์พญานาคองค์ใหญ่นู่น เอาใจแขกรับเชิญเราหน่อย
ใช่ค่ะแขกรับเชิญเราอยากมามาก
ใช่แล้วครับ
สายมู
ค่ะ
เขาเป็นพระเอกหมอลำนะครับเขาต้องมาขอพร ใช่ไหม
ใช่ครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับแล้วก็
มาไล่ไหลมาเทมา
เมตตามหานิยม
มาถึงกันอีกหนึ่งจุดแล้วนะครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อน
ครับ
พี่คุณสองคนเปลี่ยนชุดกันมาเลยนะฮะ
เพราะว่าเราต้องแต่งตัวให้เข้ากับสถานที่ค่ะ
ครับผมมินิมอลอยู่แล้วครับ
<laughs> รู้สึกว่าจะเปลี่ยนกันหมดทุกคนเลย
เป็นมินิมาร์ทมินิมอลกับมินิมาร์ทวันนี้
ใช่ครับ
ให้เข้ากับร้านกาแฟที่นี่นะครับเป็นจุดที่นาเดียวบอกว่าอยากจะมามาก
ใช่ครับ ใช่
แล้วเราก็มาถึงแล้ว
Good View Cafe ครับผมซึ่งข้างในก็จะมีคาเฟ่แล้วก็ เบเกอรี่นะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นวิว อะไรนะฮะกังหัน
กังหัน
กังหัน
ลมนะครับแล้วก็วิวสุดยอดมากข้างๆก็จะเป็นพูลวิลล่าด้วย
ค่ะ
มีพูลวิลล่าด้ว่ย
ใช
ราคาถูกด้วยนะครับ
ฮะ
ฮะ
เลี้ยงหน่อยนะครับวันนี้ถ้าถูก
เราพูดเหมือนเขาจ้างเลยแต่เขาไม่ได้จ้างนะ
ใช่
เขาไม่ได้จ้างนะคะมันดีมันสวยก็เลยอยากจะให้แนะนำให้ทุกคนมาเที่ยวกัน
ครับ
อยากจะพามาชมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเกิดสิ่งที่มันเป็นสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์เช่นกังหันลมเพื่อผลิตไฟฟ้าเนี่ยหลาย
ค่ะ
ฮะ
คนก็จะบอกว่าเอ้ยมันมีผลกระทบนู่นนี่นั่นแต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ด้วย
ใช่ค่ะเดี๋ยววันนี้พาไปดูวิวสวยๆกัน
ไปเข้าไปเลย
คลิปนี้นะ EP แรกนะที่มุกดาหารเราก็มาปิดท้ายกันที่ Good View Cafe ค่ะส่วน
อากาศดีมาก
อากาศดีมาก
ใช่วิวสวยมากส่วนพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันเอ่ย
พรุ่งนี้นะครับเราจะไปกินโจ๊กน้องจูนะครับพรุ่งนี้เช้าโจ๊กเด็ดเขาบอกนะครับแล้วก็
เพราะว่าเรามาไม่ทัน
ใช่เพราะว่าวันนี้เรามา
ใครมาสายครับ
คนทางขวาสุดมาสายนะคะ
และก็ต่อด้วยตลาดอินโดจีน
ใช่เราจะไปตะลุยตลาดอินโดจีนชม challenge สนุกสนุกกันอย่าลืมติดตามกัน
ครับ
EP 2 กดติดตามไว้ด้วยจะไม่พลาด challenge สนุกสนุกบอกเลยสนุกมากแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ปิดท้ายคลิปนี้กันที่ Good View Cafe สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ